สวัสดีค่ะ พบกันกับครัวแม่ก้อยอีกแล้วนะคะ วันนี้จะชวนเพื่อนๆมาทำเมนูต้มยำปลาค่ะ ก็จะเป็นเมนูโปรดของพ่อเขาเหมือนเดิมนะคะ เปลี่ยนจากนึ่งมาเป็นต้มบ้างเนาะทุกคนเนาะ ต้มยำปลานะคะ ก็ง่ายๆใส่เครื่องต้มยำลงไปนะ พริกก็ความเผ็ดตามใจชอบนะคะ ใส่คนอร์หนึ่งก้อนผงชูรสเกลือน้ำตาลนะคะ มีน้ำมะนาวมีน้ำปลาเนาะแม่ก้อยจะปรุงประมาณนี้นะคะ เป็นเมนูต้มยำน้ำใสนั่นเองเนาะพอน้ำเริ่มเดือดชิมรสดูนะคะ รสชาติได้ที่แล้วก็ใส่เห็ดลงไปนะคะ วันนี้ได้เป็นเห็ดออรินจิเนาะก็ต้มเห็ดไปสักแป๊บหนึ่งก็ตามด้วยเนื้อปลา เนื้อปลานี่ก็คือล้างทำความสะอาดประมาณ สองถึงสาม รอบนะคะ ล้างด้วยเกลือนะ เพื่อลดความคาวนั่นเองนะคะ ตามด้วยเติมผักนะคะ เติมมะเขือเพิ่มสีสันนะ เมนูนี้ทำง่ายมากๆนะคะ ไม่ค่อยเชื่อว่าเป็นเมนูที่ง่ายนะคะ แล้วก็หลายๆบ้านก็คือชอบทานนั่นเองนะคะสำหรับเมนูปลาเนาะ ก็คือจะทานกับข้าวสวยร้อนๆก็ได้ หรือจะทานกับข้าวเหนียวก็ได้นะคะสำหรับบ้านนี้ก็คือกินปลาทุกวันนะคะ ก็เปลี่ยนจากปลานึ่งเป็นปลาต้มนะคะ ทอดบ้างนะคะ ส่วนมากเวลาเป็นเมนูทอดเนี่ยแม่ก้อยจะกินคนเดียวนะคะ พ่อเขาก็จะเน้นไปที่ต้มหรือนึ่งมากกว่าเนาะ ก็เป็นเมนูอร่อยนะคะ เมนูนี้เสร็จแล้วก็เตรียมตักเสิร์ฟได้เลยค่ะ ตักทานได้ทั้งวันนะคะสำหรับปลาตัวนี้เนาะ เพราะว่าตัวใหญ่มากๆนะคะ ทุกคน อันนี้ก็คือเตรียมตักเสิร์ฟได้เลยนะคะ กลิ่นนี่คือหอมมากๆนะคะ เป็นเมนูที่อร่อยทำง่ายแล้วก็อร่อยมากๆด้วยค่ะ